สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าให้ใจฟู พอดแคสต์ที่จะมาเป็นเพื่อนคุยกับคุณในคืนที่เงียบสงบ ในคืนที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นพิเศษ หรือในวันที่คุณรู้สึกว่า โลกทั้งใบมันช่างหนักอึ้งเหลือเกิน ก่อนที่เราจะเริ่มคุยกัน ผมอยากให้คุณได้อยู่ในท่าที่สบายที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนอยู่บนเตียง หรือนั่งพิงอยู่บนโซฟาตัวโปรด ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็หายใจออกช้าๆ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปให้สบาย วางทุกเรื่องที่แบกไว้ในวันนี้ลงข้างๆตัวคุณก่อน อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนจริงๆ สัก 15 นาทีนี้ แล้วมานั่งพักใจไปพร้อมๆกันตรงนี้นะครับ คุณเคยรู้จักใครสักคนไหมครับ คนที่ดูเหมือนภูเขาที่มั่นคง เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม เป็นคนที่ดูเหมือนจะทนได้ทุกอย่าง เวลาใครมีปัญหา ทุกคนจะวิ่งไปหาเขาเป็นคนแรก เวลาที่บ้านมีเรื่องหนักใจ เขาจะเป็นคนแรกที่บอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง เขาดูนิ่ง เขาแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง รอยยิ้มของเขาเหมือนเป็นที่พึ่งพิงให้ทุกคนอุ่นใจ แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ไม่เคยมีใครได้เห็นภูเขาลูกนั้นร้องไห้เลย ไม่เคยมีใครถามเขาสักครั้งว่าเหนื่อยไหม ไหวหรือเปล่า เพราะทุกคนต่างก็คิดไปเองว่า เขาเก่ง เขาไม่เจ็บหรอก เขาผ่านไปได้อยู่แล้ว วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องของคนเหล่านี้ครับ คนที่ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ข้างในเปราะบางที่สุด คนที่ใครๆก็เรียกว่าเดอะแบกของบ้านหรือของที่ทำงาน คนเหล่านี้มักจะได้รับบทบาทนี้มาโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นพี่คนโตที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าต้องดูแลน้อง ต้องเสียสละ ความอ่อนแอเป็นเรื่องที่ไม่ควรแสดงออกมา อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นหัวหน้าที่ต้องรับแรงกดดันแทนลูกน้อง ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ ถ้าเขาอ่อนแอ ลูกน้องจะพึ่งพาใคร หรือบางทีเขาอาจจะเคยผ่านความอ่อนแอในอดีต แล้วเกลียดตัวเองในวันนั้น เลยสัญญากับตัวเองไว้ว่า ฉันจะต้องเข้มแข็งให้ได้ ฉันจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนขี้แพ้คนนั้นอีก นานวันเข้า บทบาทนี้มันก็ค่อยๆกลืนกลิ่นตัวตนของเขา เขาเริ่มสร้างกำแพงรอบตัวเองให้สูงขึ้น สูงขึ้น เขาเริ่มใส่หน้ากากที่เขียนว่า ฉันไม่เป็นไร จนแนบสนิทไปกับใบหน้า เขายิ้มทั้งที่ข้างในอยากร้องไห้ เขาปลอบโยนคนอื่น ทั้งที่ตัวเขาเองก็ต้องการอ้อมกอด ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะเขากลัวครับ เขากลัวว่าถ้าเขาล้มลง ถ้าเขาแสดงความอ่อนแอออกมา คนที่พึ่งพิงเขาอยู่จะผิดหวัง บ้านที่เขาสร้างมา ที่ทำงานที่เขาดูแลจะพังทลายลงไป เขาเลยเลือกที่จะแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แบกความคาดหวังของคนอื่น แบกความรู้สึกของตัวเองที่บอกใครไม่ได้ แบกจนมันหนักอึ้ง เกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหว พอเราแบกอะไรนานๆเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราจะชินกับมัน เขาจะชินกับการเป็นคนเข้มแข็ง จนเขาลืมไปแล้วว่า ตัวเขาเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาลืมไปแล้วว่า เวลาเราเจ็บ เราก็ร้องไห้ได้ เวลาเราไม่ไหว เราก็แค่บอกว่า ไม่ไหว สำหรับเขาการแสดงความอ่อนแอ มันเหมือนเป็นความพ่ายแพ้ มันเป็นเรื่องน่าอายที่จะให้ใครเห็นน้ำตา คุณจะรู้ได้ยังไงว่า คุณกำลังเป็นคนนั้น 1. คุณปฏิเสธคนไม่เป็น เพราะกลัวเขาจะผิดหวังในตัวคุณ 2. คุณรู้สึกผิดเวลานั่งเฉยๆ เหมือนการพักผ่อนคือเรื่องบาป 3. คุณเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนได้ แต่คุณไม่เคยเล่าปัญหาของตัวเองให้ใครฟัง 4. คุณจำไม่ได้แล้วว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณร้องไห้จริงๆ คือเมื่อไหร่ คนที่ดูเข้มแข็งที่สุด มักจะเป็นคนร้องไห้คนเดียวในความมืด เขาคือคนที่ปลอบคนอื่นว่า พักบ้างนะ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยพักเลย เขาคือคนที่รับฟังทุกคน แต่ไม่เคยมีใครรับฟังเขา ถ้าคุณกำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ แล้วคุณรู้สึกว่านี่มันเรื่องของเราชัดๆ เรารู้สึกเหมือนกำลังแบกทุกอย่างไว้บนบ่า รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่มีคนอยู่รอบตัวมากมาย รู้สึกเหมือนต้องยิ้มสู้ตลอดเวลา จนไม่รู้ว่ารอยยิ้มจริงๆ ของตัวเองหน้าตาเป็นยังไง คุณคงกำลังถามใช่ไหมครับว่า แล้วเราจะวางมันลงได้ยังไง เราจะพักโดยที่ไม่รู้สึกผิดได้ยังไง ผมอยากบอกคุณเหลือเกินครับว่า คนที่เข้มแข็งที่สุด ก็ต้องการที่พักพิงเหมือนกัน คนที่ดูแลคนอื่นเก่งที่สุด ก็ต้องการคนดูแลเหมือนกัน การที่คุณรู้สึกเหนื่อย มันไม่ใช่เรื่องผิด การที่คุณอยากร้องไห้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับ การร้องไห้ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ การร้องไห้ มันแค่แปลว่า คุณแบกมันมานานเกินไปแล้ว มันเหมือนแก้วน้ำครับ ที่เราคอยเติมน้ำแห่งความอดทนลงไปเรื่อยๆ เติมความรับผิดชอบ เติมปัญหาของคนอื่น เติมความคาดหวังของครอบครัว เติมไปจนมันเต็ม จนมันปริ่มขอบแก้ว จนวันหนึ่ง น้ำตามันก็แค่ล้นออกมา การร้องไห้คือการระบายน้ำส่วนเกินนั้นทิ้งไป เพื่อให้คุณมีพื้นที่ว่างในใจ กลับมาดูแลตัวเองอีกครั้ง อ่อนแอบ้างก็ได้นะครับ มันไม่เป็นไรเลย อนุญาตให้ตัวเองได้นั่งพักเงียบๆ อนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้ออกมาดังๆ ถ้าคุณต้องการ การที่คุณกล้ายอมรับว่าตัวเองไม่ไหว มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือความกล้าหาญที่สุดต่างหาก คือความกล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง เราจะเริ่มวางมันลงยังไงดี อย่างแรกเลยครับ ยอมรับ ยอมรับว่าเราเหนื่อย เราไม่ไหว เราก็เจ็บเป็น เลิกโกหกตัวเองว่าไม่เป็นไร อย่างที่สอง หาพื้นที่ปลอดภัย ลองมองหาใครสักคนที่คุณไว้ใจได้ คนที่คุณรู้ว่าเขารักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วลองพูดความรู้สึกจริงๆของคุณให้เขาฟัง ถ้ายังไม่พร้อมคุยกับใคร ลองเขียนมันลงในสมุดได้ครับ เขียนทุกอย่างที่อัดอั้นในใจออกมา อย่างที่ 3 ฝึกปฏิเสธ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ การปฏิเสธไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี แต่มันแปลว่าคุณกำลังดูแลพลังงานชีวิตของตัวเอง และอย่างที่ 4 เปลี่ยนความคิด ความเข้มแข็งไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่ความเข้มแข็งคือการล้มแล้วยังลุกขึ้นมาได้ การที่คุณอ่อนแอได้ แปลว่าคุณเข้มแข็งมานานมากพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเป็นภูเขาที่สมบูรณ์แบบตลอดเวลาก็ได้ เป็นเนินเขาเล็กๆ ที่มีดอกไม้บาน มีลำธารไหลผ่านบ้างก็ได้ เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องพยายามเพื่อใครตลอดเวลา แต่พยายามเพื่อความสุขของตัวเองบ้าง คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ผมอยากให้คุณลองวางหน้ากากที่สวมมาทั้งวันลง วางบทบาทเดอะแบกที่คุณแบกไว้ แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง ลองกอดตัวเองเบาๆนะครับ ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆที่ผ่านวันนี้มาได้ บอกรักตัวเองเบาๆว่า พรุ่งนี้เราจะใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นนะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และเดาตั้งแต่แรกว่า คนที่ผมกำลังพูดถึง คนที่ดูเข้มแข็งแต่ข้างในเปราะบาง คนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเอง ถ้าคุณเดาถูกก็กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นสัญญาว่าคุณจะกลับมาที่นี่เสมอ ในวันที่คุณต้องการเพื่อนที่เข้าใจ สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ ให้หัวใจได้ซ่อมแซมตัวเอง ฝันดีนะครับ สวัสดีครับ